เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวแม็คอีสานบ้านนา channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้พามาเฮ็ดทางหนูกลางป่าอ้อยครับพี่น้อง นี่ครับ มันเป็นร่องอ้อยนะครับมันเป็นร่องอ้อยที่เขาปลูกนะครับแล้วเขาก็ แหวกนะครับ เอียงเอียงเอียงอ้อยไปนะครับ เอียงอ้อยไปฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้ว เขาก็มัดมัดไว้จังซี่ครับพี่น้องนี่ครับเอียงแล้วก็มัดไว้จังซี่บ่ให้มันบ่ให้มันล้มมาหาทางนะครับ เอียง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 ครับ บ่ได้ตัดนะครับเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ตัดต้นอ้อยเขานะครับ นะครับเฮาอาศัยว่าเอียง มัดนะครับ นี่ครับ เอียงตัวใดมัน มักดีกลับมาขึ้นกะมัดไว้จังซี่ครับพี่น้อง นะครับ กะแหวกแหวกมาเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับ แหวกเป็นทางยางมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ดมครับผม ผ่านดมคนเก่าคนเดิมครับ นะครับแล้วก็นานิดนานิดแหวกไปทางปูนครับ ปลาเก่าครับพี่น้องปลาเก่าคือกันครับ เป็นปลาที่เราเคยยิงนะครับ แล้วทีนี้เราลองมามามาแหวกตรงกลางเบิ่งนะครับกลางร่องอ้อยนะครับนี่ครับ แหวกตรงกลางร่องอ้อยไปเรื่อยๆครับนะครับ อันใดที่มันเอ็นมาเราก็มัดมัดนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยว ทางทางแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่ง กองเขาครับพี่น้อง ว่าสิมีหมายบ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทิศทางก่อนครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งหมดนี้ครับ มีแต่หมองขุดหากินมาเลยครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับ ห้อยขุดหากิน เต็มเลย ข้างในครับพี่น้อง อาจจะแนมบ่เห็นนะครับแต่ในตาเห็นอยู่ดีครับเนาะ ห้อยขุดหากินครับ จางเกิงเลยครับพี่น้องเอ้ย มองนี้ครับ แต่สิมีโตอยู่บ่อยู่ต้องลุ้นกันครับ เบิ่งครับ โอ้ ห้อยขุดหากิน ขี้ทิ้งไว้ โอเคครับผม ติดตามต่อไปครับ ครับพี่น้อง เริ่มอ้อยแล้วครับ นี่ครับ อารมณ์กับนาเนต เริ่มอ้อยแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกองครับ ระยะนี่ครับระยะจากนี้ ไปนี่ครับประมาณสามเมตรครับสี่เมตรครับ โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้องกองเขา ครับ มีทางแลนหากินครับนี่ ครับทางนี้ครับห้อยขี่ห้อยหยังครับพี่น้อง นี่ครับ กองไว้ทางมันครับทางออกไปทางนี้ครับ ทางออกไปทางนี้ครับทางออกไปทางพุ่นครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อมันบ้านครับพี่น้อง แกบผสมห้ำนะครับ ผสมข้าวเปลือกครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไฟเบิ่งกองต่อไปครับ ครับพี่น้องพายเบิ่งอีกหมองนึงครับ นี่ครับ ระยะ ประมาณ สามเมตรเกือบสี่เมตรครับนี่ ครับเดี๋ยวเขาพาพาเบิ่งข้างในครับ ครับพี่น้อง อยู่กองเขาประมาณนี้ครับอยู่ข้างในหลืบจังหน่อยครับพี่น้องนะครับมันจะมีหูออกมาอยู่ครับนี่หูหูแลนมาทางนี้ครับ กองไว้นี่ครับพี่น้อง นะครับ เผื่อมัน เป็นหนูใหญ่เขามาครับพี่น้องหนูมีหลายไส้ครับพี่น้อง นะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับกองเขาครับ แต่ปิดปิดแน่ครับพี่น้องปิดปิดข้างล่างแน่นะครับบ่ให้มันเห็นตัวเฮานะครับเวลาเฮาส่องมาจากข้างหลังนะครับ โอเคครับผม ตามครับ นี่ครับอีกหมองนึงระยะสามเมตร เห็นไหมครับ นี่ครับกองเขาครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แต้มแรกครับ น้องเต็มกองเขาเลยครับ แต่ว่าเป็นกองเขาเก่าครับพี่น้องซื้อนั่นครับ ลองยางมาเบิ่งกองเขาเก่าครับ บ่คิดว่าสิเขาครับพี่น้อง บ่ได้กดเขามา ตอนเขากองเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง แต้มแรกแหกมันครับพี่น้อง ติดตามครับผม ครับพี่น้อง แต้มที่สองครับนั่ง ลี่กินเขาครับ กองเก่าคือกันครับพี่น้อง นี่ อยู่ซื่อนี่ครับ นั่งเห็นดำๆอยู่ข้างนอกกองเขาครับพี่น้อง โอ้ ดีแต่บนนี้ครับ บักเอฟเลยครับพี่น้องรุ่นงามๆครับพี่น้อง ฝากติดตามนะครับ แต้มที่สองของเราครับสำหรับค่ำคืนนี้ สวยงามครับผม นะครับวันนี้พายิงหนูป่าอ้อยคือว่าพี่น้อง นะครับ ไปยางมาแล้วครับเนาะไปยางมาแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับมีผลงานแล้วนะครับ
เสื้อลายครับที่เด็ด ที่เด็ดเสื้อลาย
เสียไรครับ ปั้นปั้นไส้ นี่ยกโป่งเลยครับ ตัวเดียวเบิดขึ้นครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับนาดมครับผมนี่ครับ
แต้มแรกตั้งคืน
อันนี้ครับนี่ กล้องกระท่อมต้มนะครับ พานนบครับผมพานบอลครับซับอยู่ในเต็นท์บุญครับ
ป่าอ้อยแล้วพระอาอ้อย
ขับรถ ขับรถฝันว่าขับรถ
เดี๋ยว
ขับสิบล้ออยู่
ไปลุ้นกันครับพี่น้องเนาะว่าสิมีโตมีแต้มมีหยังอีกบ่นะครับว่าสิเห็นอีกบ่นะครับว่าผู้ใดสิได้หิวหางมาแน่นะครับเนาะ หมายเดิมครับป่าอ้อยครับเส้นประโคนชัยกระสังครับทางไปสุรินทร์ครับพี่น้อง
โคราชโคราช
ติดตามครับผม ไปครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพุ่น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  โอ้นี่ดมได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ บักใหญ่เลยครับ ยิงอีกแต้มหนึ่งหันครับ เราเพิ่งแต้มนั้นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เรียกว่าเม็ดเยอะ ลงฝั่งโน้นมานี้มานี้เข้าฝั่งนี้ ออกไปโน้น
นี่ครับพี่น้องดมครับสองแต้มครับ บักใหญ่ครับพี่น้องโอ้ นี่ครับสองแต้มของดมครับอืม มันมาครับยกนิ้วเลยครับผม นี่ของแท้ของแท้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับอู้หนูมีแต่ใส่นี่นี่พี่น้อง
ใหญ่ป่ะกัน
ฮะ
เป็นใหญ่ป่ะ
รุ่นนี้แหละ
เท่า
อืมรุ่น ครับพี่น้องแต้มที่สามครับ ถือขาครับเกือบพออยู่ครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผมงามๆครับพี่น้อง ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคอมเมนต์มาคุยกันน้ำพี่น้องครับพี่น้อง สุดยอดครับ ครับพี่น้องพานทรายมากนะครับคุณครับเห็นแต่ไฟครับ
รุ่นครับรุ่น
มาเบิ่งครับลุ้นกันครับว่าพานทรายจะได้โตบ่ครับ โอ้ ของแท้ของแท้ครับ พานทรายเป่าวสาดเด้อครับพี่น้อง ของแท้ของแท้ครับพี่น้องเออ บักไงเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับเอ้ย
รุ่นก่อน
สุดยอดเลยว่ะเออ
มันมัน
โอ้ยกโป่งเน่ยกโป่งเน่ยกโป่งเน่สุดยอด นี่นี่นี่
ของของตะดมกับใครใหญ่กว่าของตะดมไหมเท่ากันเลยมั้ง
รุ่นกัน
โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องพันไส้ได้มากครับ
รุ่นแรก
อืมเออ พี่น้องเอ้ย ได้ โลนึงได้ครับตัวนี้ครับพี่น้อง อืม บ่โลก็เกือบโลแล้วครับพี่น้องเอ้ย ยอดครับติดตามต่อไปครับผม ครับพี่น้องดมมาแล้วครับ เบิ่งดมได้บ่ครับพี่น้องนี่ โอ้ เห็นหอยหางมากครับพี่น้อง เจอไหม โอ้จุดปูดไงครับพี่น้องสองแต้มครับสองแต้ม อุ้ยของแท้ครับพี่น้องนี่ สุดยอดครับผมโอ้กำลังงามเลยครับพี่น้อง เออ ใส่นี่เลยครับพี่น้องเอ้ยหนูปลานี่ สุดยอดครับผม นี่ ครับพี่น้องบวกเขากองเขาครับ โดดออกซื่อนี่ครับพี่น้องนี่ ไปนั่งอยู่กลางกันแท่ครับ กลางกันแท่น โอ้นี่เสียงห้องส่องไปเห็นแต่หางสัน เกือบย่างนี้นะครับ งามๆครับพี่น้อง สุดยอดครับ ครับพี่น้อง จุดปูดจุดปูด เห็นแต่ตาครับ ครับพี่น้อง บริกดยิงให้เบิ่งครับตอนแรกครับหนูว่าเขาของเขาครับ นั่งจุดปูดอยู่ในป่าอีกครับพี่น้องเอ้ย พี่เราเห็น มันแลนมากครับ บ่เขาของเขา มานี่ ผมส่องไปเห็นแต่ตาครับที่แหลกลบครับ หันหลังให้เห็นดำๆครับ สแลกจึกเลยครับพี่น้อง เฮ้ย ติดตามครับพี่น้องแต่มีไงครับสแลกจึกอีกแล้วครับผม ติดตามครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ เกือบบ่ได้ว่าแม่นสิพาลูกหนีอีกครับ บักใหญ่เลยครับพี่น้องใส่มาตรฐานครับ ติดตามครับผมนั่งเต็มกองเขาตัวเลยครับ เห็นครับกำลังสิยิงสอดปืนขึ้นครับหลีไปข้างหลังครับเห็นแต่นั่งกึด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 อยู่ข้างหลัง ดีแต่พวกนี้ไปไกลครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคุยกันน้ำเด้อครับเด้อ ติดตามครับ ครับพี่น้อง ได้มาอีกเตรียมหนึ่งมัน บริกดยิงให้เบิ่งเนาะ หนูเขากองเขาเลียวครับพี่น้อง ย่านบ่ได้ยิงครับนี่ แล่นออกมาซื้อใบใหม่ครับใบใบ ใบนี้ครับใบอ้อย เขามาข้างใน ห้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ห้องอีกตัวหนึ่ง โอเคครับติดตามครับพี่น้อง หนึ่งเตรียมครับ ครับพี่น้องอีกหนึ่งแต้มงามๆครับ ช่วงตีห้าครับสิแจ้งแล้วครับ ติดตามครับผมพี่น้องโอ้มันๆครับ ครับพี่น้องผลงานค่ำคืนนี้ครับ โอ้นับบทถวนครับพี่น้องเอ้ย ครับทีมงานครับเป้าสะอาด นะครับ <laughs> เอาเต็มหนึ่งนี่โอ้ได้อยู่งั้นน่ะ นี่ครับนี่ทีมงานครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องปลาอ้อยนี่ นี่ครับปลาหน่อยกับปลาทั้งในพูดนะครับพี่น้อง ครับ ผลงานก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องโอ้มีแต่รุ่นแบบ บิ๊กไซส์ใหญ่ยักษ์เลยครับ เออ เบิ่งครับ หนูบ่ให้ยิงก็มีครับพี่น้องนะครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็คด้วยครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ